สามศูนย์ดอกจันดอกจันค่ะพี่หนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันตอนนี้เหลือแค่สิบลูก ราคากระสอบละ สองพันสามร้อย บาทเป็นงานเสื้อยืดสีนะคะ ตัวนี้ยืดสีแม่ ยืดสี เสื้อยืดเขาจะมีอยู่สาม สามแบบยืดสี ยืดดำล้วนยืดขาวล้วนยืดขาวล้วนก็ยังว่างนะแม่มีแค่ลูกเดียวนะยืดขาวล้วนหนึ่งสามหนึ่งเหลือแค่ลูกเดียวนะจ๊ะ ใครรอดูก้อนรอก่อนใครไม่ต้องรอดูก้อนหายากเอายืดขาวล้วนไปก่อนได้เลย เอฟ หนึ่งสามหนึ่งได้เลยยืดขาวล้วนอยู่ในแถวอะแม่ไม่รู้หมดไปยังไม่รู้มีลูกค้าเอาไปยังเมื่อเช้ามีลูกค้ามาถามอยู่สองคนมีลูกค้ามาถามอยู่สองบ้านนะคะไม่รู้ว่าเอาไปหรือยังแอดพลอยออกมาอยู่ข้างนอกหมดเลยหนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันเสื้อยืดสีนะคะยืดชายนะแขนสั้นลูกค้า อันนี้ยังเป็นไซส์ปกติอยู่ อันนี้เป็นไซส์ปกติแต่ว่าเป็นงานเบอร์สามเบอร์หนึ่งที่ลูกค้ารีวิวมาเมื่อวานนี้ ลูกค้ามาเอางานเบอร์หนึ่งหน้าร้านมีเสียอยู่สองตัวลูกค้าเสียในที่นี้คือเป็นรูมดนะเบอร์หนึ่งก็คืองานสภาพดีเลยดีไปเลยดีเวอร์ดีเกินดีเกินไปถ้าเบอร์สองก็จะลดหลั่นลงมาเบอร์สามก็ fade เก่ามากขึ้นมากกว่าทุกเบอร์แม่ นะคะเน้นขายสภาพอ่ะน้องแนะนำไป ไปงานเบอร์หนึ่งเลยแต่ถ้าแม่เน้นลุ้นงานเสื้อวงเสื้อหนังเสื้อวินเทจนะเขาต้องเล่นงานเบอร์สองเบอร์สามเออเดี๋ยวหันพัดลมหนีไปก่อนนะคะไซส์ปกติ S M L X L ลูกค้าเน้นลายสกรีนเท่ๆไปลุ้นเถอะเบอร์สามอันนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย อันนี้ของ แป๊บหนึ่งนะ ลูกค้า เอ็ม แอล บี ป่ะ นี่ลูกค้าค่ะเลิศ เน้นขายลงตลาดนะแม่นะได้งานได้งานแบบว่าวินเทจนะเอาไปลงกลุ่มประมูลขาย เอองานวินเทจงานอะไรเอาไปลงกลุ่มประมูลขายลูกค้านี่ นะคะ ตัวไหนที่เป็นแบบว่าลงตลาดได้ลงเลย นะคะเน้นยืดประมาณสองร้อยตัวลูกค้าเป็นเสื้อยืดประมาณสองร้อยตัวนะลูกค้านะเฮ้ยลายน่ารัก นี่เป็นยืดประมาณสองร้อยตัวคลาสไซส์ นะคะคลาสไซส์เลยอันนี้ยืดสีนะอุ๊ย น่ารักอ่ะโปเกมอน น่ารักอ่ะให้ดูคอให้ดูคอให้ดูลายลูกค้าอันนี้เบอร์สามนะ เบอร์สามนะแม่ตัวเฟดเก่าก็ขายเซลล์ไปเลยสามห้าสามตัวร้อยว่าไปห้าสิบหกสิบแล้วแต่แล้วแต่จะตั้งราคาแต่ถ้าเจองานเสื้อหนังเสื้อวงแม่ก็แยกเลยค่ะ นะคะแยกเลย นะคะซื้อไปดูไม่เป็นแม่ให้น้องข้างบ้านลูกหลานมาช่วยกันดูนะมาช่วยกันดูมาช่วยกันรื้อนะคะราคาเท่าไหร่นะแบมนะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เออ
ไนกี้ค่ะ
สองพันสามลูกค้ายืดสีอันนี้เบอร์สามนะ
ไนกี้ค่ะ
เบอร์สามอย่างที่พลอยบอกเบอร์สามเน้นลุ้นลายเท่ๆวินทงวินเทจเออเบอร์สามเน้นลุ้นวินเทจสภาพเขาจะมี fade มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติ เป็นปกตินะลูกค้านะ อะไรอะไรอะไร อุ้ย อันนี้โวคอมค่ะพี่นี่ โวคอมค่ะ สองพันท้วนได้ไหมไม่ได้ค่ะพี่อันนี้ไม่ใช่งานนาทีทองนะอันนี้งานเปิดรีวิวค่ะพี่อันนี้งานเปิดรีวิวนะพี่นะงานนาทีทองเจอกันช่วงมกราเลยนาทีทองเจอกันช่วงมกราเลยค่ะพี่ตัวนี้ได้ลดแค่ร้อยห้าสิบนะลูกรีวิวนะคะอันนี้ได้ลดแค่ร้อยห้าสิบนะแม่นะ งานยังไม่ได้เก่าเก็บเลยอันนี้หนูเพิ่งเปิดรีวิวเลยพี่โอ๊ย เขาอ่านชื่อวงว่าอะไรอ่ะวงเนี้ย
ไม่รู้
วงนี้ชื่ออะไร ควักควัก เกลียดอ่ะ นะ
ลูกค้ารู้คอมเมนต์
รู้เออถ้ารู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยโชว์อีกรอบนึง ไอเรามันก็ไม่ค่อยทันอยู่แล้วล่ะวันวันวันฟังแต่เพลงการ์ตูน นะ แม่ถ้ารู้แวะมาบอกหน่อยอันเนี้ยเบอร์สามเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าเน้นลุ้นเสื้อวงแต่ออกไม่ออกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยแม่นะคะบางลูกนี่เปิดเจอแบบสนั่นหวั่นไหว บางลูกเจอตัวสองตัวก็ว่ากันไปแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมเด้อ <laughs> แต่ว่าเน้นๆก็คือเอาไปขายปกตินี่แหละลงตลาดลงรายได้นะคะ จ๋า
มีเปิดเบอร์หนึ่งไหมคะ
เบอร์หนึ่งหมดแล้วดิพี่อยากเปิดอยู่ นะคะอยากเปิดอยู่แม่อุ้ยเบอร์หนึ่งหมดแล้วเหรอเหมือนวันเมื่อเช้าอ่ะ หมดแล้วติดจองอยู่ต้องรอรอก่อนแม่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอามาเปิดให้ นะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอามาเปิดให้แต่เบอร์หนึ่งอ่ะมันจะไม่ค่อยออกงานแนววินเทจนะอันนี้พลอยบอกก่อน มันจะออกพวกแบบเน้นงานสภาพดีเลยค่ะพี่สีสดลายสกรีนแบบชัดๆแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยออกเป็นพวกเสื้อหนังเสื้อวงนะก็คือเน้นขายสภาพดีอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าแม่ชอบงานถ้าพี่ชอบมาลุ้นงานเสื้อหนังเสื้อวงแม่ต้องเปิดเบอร์สองไม่ก็เบอร์สามจริงๆต้องเปิดเบอร์สองไม่ก็เบอร์สามหรือไม่ก็เป็นยืดดำล้วนยืดดำล้วนจะเป็นรหัสหนึ่งสามศูนย์ห้าค่ะนะคะจะเป็นรหัสหนึ่งสามศูนย์ห้าลูกค้า
พี่พลอยคะมีลูกค้าถามมาว่ามีรีวิวกันหนาวเด็กไหมคะ
ครับ กันหนาวเด็กเอาเบอร์ ซี หก นะ เบอร์ ซี หก มีรีวิว ที่เมื่อเมื่อเมื่อสองวันก่อนใช่ไหม มีตู้มาลงเมื่อวานนี้น่าจะเมื่อวานนี้เลยแหละ เมื่อวานนี้แม่ จากปกติลูกละ ห้าพันห้าร้อย นะ ตัวมังกี้งานญี่ปุ่นด้วยสวย จัดโปรโมชั่นเหลือ สามพันเก้าร้อย บาท เอาไหม เอ้ย นี่แบบไปมาหาเหมาลงโรงงานมาทำโปรโมชั่นให้เรื่อยๆนะลูกค้านะ เออ ดูดีๆนะแม่ คอฮาเนส คอกิลเด้น คอฟุต นะคะ ถ้าทำราคาได้ก็ทำเลย หรือขายปกตินะ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ว่าไปนะคะ ผ้านิ่มส่วนใหญ่เป็นเป็นงานอ่อแขนสั้นทั้งหมดนั่นแหละพี่ เป็นงานแขนสั้นทั้งหมดเลย งานอันนี้เขาจะเรียกกระสอบยืดสีแม่ กระสอบยืดสีนะ ยืดสี ถ้าเป็นขาวล้วนจะเป็นรหัสหนึ่งสามหนึ่งขาวล้วนเหลือแค่ลูกเดียวแล้วมั้งน่ะ เออ ลูกค้ารีบไปเอาเลย ใครจะเอายืดยืดขาวล้วนนะคะ เป็นยืดแขนสั้นชายขาวล้วนของนะคะ ของอเมริกา แล้วก็ยืดดำล้วนพลอยเปิดรีวิวไปแล้วด้วยยืดดำล้วนลูกค้านะคะ อันนี้รหัสหนึ่งสามศูนย์ดอกจันแบบนี้เบอร์สามนะแม่ เบอร์สามนะ อันนี้เบอร์สามนะลูกค้า ชอบสไตล์แบบกริบกริบใหม่ฉ่ำมงลงที่ลูกค้ารีวิวเมื่อวานว่าเสียอยู่สองตัวนะแม่ เอาเบอร์เบอร์หนึ่ง ถ้าเอาลุ้นหนังลุ้นวงลุ้นลายวินเทจลายแลๆมีเปล่าไม่รู้แต่ว่าเอาไปลุ้นๆนะ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สองเบอร์สามนะพี่นะสองเบอร์เนี้ยเอาไปเลยสองเบอร์เนี้ยไปลุ้นได้เลยนะคะ นี่ นี่ข้างหลัง สวย
สวยมาก
สวยสวยลายสวยพี่นะคะ ลายสวยพวกเสื้อสตาฟอย่างเงี้ยมีปกติอยู่แล้วทุกเบอร์นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่พลอยว่าสวยนะ oversize พี่ oversize อ่ะล็อตแรกขายหมดไปไม่ได้เอามารีวิวให้ล็อตโอ oversize อ่ะก็ผ้าใหม่
เท่ว่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มองไม่เห็น
แต่ว่าแกสี่คน
วง
แต่อันนี้มันเป็นเต็ม
แต่อันนี้เป็นงาน Duck Commander <laughs> ลายเขาเท่นะ แต่ลายเขาเท่เออหรือว่าจริงๆมันเป็นที่ฟอนต์แล้วอ่านผิด ดิสนีย์ค่ะนี้นะคะลูกค้าสะอันนี้เท่าไหร่นะ ลืมราคา
อันนี้
อันนี้เบอร์สามนะแม่สองพันสามเบอร์สามสองพันสามนะคะ เบอร์สามนะสองพันสามนะแม่นะ อันนี้งานเบอร์สามงานเบอร์สามพี่โอ้เนี่ยฮะ นี่ Star Wars ค่ะเออ
มันเบอร์สามด้วย Star Wars
เบอร์สามนะเบอร์สามนะพี่อันนี้เบอร์สามนะเบอร์สามมันเน้นลุ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นค่ะมีให้ลุ้นพี่เปิดไปเลยสนุก สนุกแอดมินชอบเบอร์สาม oversize ก็สภาพดีที่บอก oversize ก็สภาพดีค่ะหนึ่งสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล ต่อท้ายหนึ่งสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล ต่อท้ายลูกค้า เนี่ยหนึ่งสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล ไปเอาเลยนะคะ เอ็กซ์ แอล ก็ราคาหนีกันไม่เท่าไหร่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย ปะ ประมาณนั้นลูกค้าราคาไม่หนีกันเท่าไหร่ค่ะพี่อันนี้เฟสกอรี่
พี่พรมีลูกค้าสอบถามมาว่ามียกกระสอบ
จ๋า
Uniqlo ไหมคะ
ไม่มีค่ะพี่ที่ sabuyorder ยังไม่มีนะแต่ที่อื่นไม่แน่ใจที่อื่นไม่แน่ใจนะพี่นะของหนูมันมาจากโรงงานแล้วหนูไม่ได้แยกหัวหางให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นก็คือต้องไปเปิดลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะต้องไปเปิดลุ้นอีกทีหนึ่งนะแม่นะเอออันนี้ก็สวยนี่นะสวย สวยอันนี้ยืดเบอร์สามรีวิวยังว่างนะคะพี่รีวิวยังว่างนะหรือจะเอาลูกใหม่ไปเปิดลุ้นปังๆก็ได้อันนี้มาประมาณครึ่งลูกแล้วมาประมาณครึ่งลูกได้แล้วลูกค้า ครึ่งลูกได้แล้วแม่สีพื้นก็มีออก นะคะอาริโซนาเอ่ยอะไรเอ่ยนี่สีพื้นสภาพดีแล้วไซส์อยู่แบบว่าไม่ใหญ่มาก ถ้า oversize เลยก็คือ L ขึ้น หลักการง่ายๆงาน oversize หรืองานที่ติดว่าไซส์ใหญ่ทุกรุ่นนะแม่นะตามชื่อรายการก็คือไซส์ L ขึ้นนะคะไซส์ L ขึ้นเลยคุณแม่ นะคะเกงยีนเบอร์นี้ก็สวยกางเกง cotton ชายเบอร์ป้ายหมีก็สวยพี่โอ้โห ขอดูปีก่อน Made in Mexico ฮาเล่ค่ะเออ
ไม่ตาย
ฮาเล่ฮาเล่ ฮาเล่ออกแล้วเห็นไหมพันไองานเบอร์สามอ่ะแม่เบอร์สามจะมีอะไรอย่างเงี้ยให้ลุ้น อ่ะเดี๋ยวให้ดูคอให้ดูลายก่อนให้ดูคอให้ดูลายก่อนนะอันนี้งานยืดเบอร์สามนะแม่นะยืดเบอร์สามค่ะ ลูกค้า ยืดเบอร์สามหนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันแม่สองพันสามร้อย นะคะ
ยัง
เออ เอ็ม ที วี นะคะ สกินหน้าหลังว่าไป สองพันสามร้อยค่ะพี่สี่สิบห้าโล สี่สิบห้ากิโลนะอันนี้ Top Gun นะคะ Top Gun ค่ะ นะคะมันลุ้นต่อลุ้นต่ออันเนี้ยยาวๆหน่อยเพราะว่าจำนวนตัวค่อนข้างเยอะประมาณสองร้อย นะประมาณสองร้อยตัวนะแม่นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเอามาเปิดให้อีกที่ขอกันมาโอ้โหอีกแล้วอะ Star Wars แล้วอันนี้สวยด้วยงานสกรีนสี สวยด้วย เดี๋ยวคัดงาน Star Wars ให้แม่ลูกนี้ Star Wars ออกหลายตัวนะ ออกหลายตัวนะแล้วเป็นคอของเขาด้วยเป็นงานลิขสิทธิ์เลย นะคะอันนี้ วาย เอ็ม ซี เอ Nike ค่ะ มาต่อแม่วันนี้อยู่ยาวๆช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นนิดนึงงานเบอร์สาม สองพันสามร้อยนะคะ สองพันสามร้อยนะแม่เบอร์นี้ ใครอยากเอาไปเปิดลุ้น F F ได้เลยลูกใหม่ นะคะเอาลูกใหม่ไปได้เลยแม่ขายห้าสิบ ยังไงก็กำไร ได้เยอะอ่ะสองร้อยตัวนะ สองร้อยตัวลูกค้า สองพันสามร้อย ตกเท่าไหร่ ร้อยตัวยี่สิบสามบาทสองร้อยตัวก็สิบ เอ็ดบาทประมาณนี้ สิบเอ็ดบาทแม่ ทุนประมาณตัวละสิบเอ็ดบาทแม่ขายสามห้าสามตัวร้อยก็กำไรแม่ขายห้าสิบก็กำไรจ้ะ นะคะเจองานวินเทจเจองานอะไรอย่างนี้ก็ทำราคาไปโลด วับไป เออ ลูกค้านะคะใครชอบนะหนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันค่ะพี่เออหรือบางทีอ่ะพลอยอาจจะโชว์เสื้อวงเสื้อวินเทจเสื้อแลแล้วไม่รู้เรื่องกับเขาก็มีนะ <laughs> เหมือนล็อตที่แล้วเลยโชว์ไปนะไม่ได้รู้กับเขาหรอกว่าอะไรเนี่ยลูกค้าตามมา F กันหลังบ้าน
พี่พลอยมีลูกค้าสอบถามมาว่าคาร์ดิแกนล้วนมาหรือยัง
จ๋า คาร์ดิแกนล้วนรหัสอะไรเอ่ยที่ลูกค้าหาคาร์ดิแกนบางปกติหนึ่งเจ็ดหกมีนะพี่นะคะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทมีของค่ะพี่แต่ถ้าเอาเป็นไหมพรมไม่มีนะยังไม่มาไหมพรมยังไม่มานะคะไหมพรมยังไม่มาค่ะแม่แต่ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดพันเก้าร้อย มาแล้วไปออเดอร์กันได้เลยค่ะมีมาแล้วมีมาแล้วพี่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหก หรือ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย หรือ เจ็ดพันหกร้อย รู้ราคามันมีวันนี้มีอัปเดตราคาใหม่นะลูกค้านะมีอัปเดตราคาใหม่บางตัวขึ้นบางตัวลงไปถามราคากับหลังบ้านเลยหรือเช็คราคาในเว็บไซต์ได้เว็บไซต์อัปเดตเรียบร้อยเนาะอัปเดตราคาเรียบร้อยโอเคในเว็บไซต์อัปเดตราคาแล้วแม่ ไปดูในเว็บไซต์ได้เลยยึดจากในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะแม่นะ บางบางตัวมัน run ราคาเก่าไปเมื่อวาน นะคะบางตัวมัน run ราคาเก่าไปเมื่อวานพี่ นะคะวันนี้มีปรับราคาขึ้นลงลองเช็คราคากันให้ดีๆนะคะอ๋อ ต่อด้วยฟรุตนะคะคุณพี่จ๋าต่อด้วยป้ายฟรุตค่ะ นะคะ
ค่ะ
สีสัน colorful color ใจมาก ทุนสิบเอ็ดบาทถ้าเป็นงานเบอร์สามนะ เบอร์สาม เบอร์สามทุนสิบเอ็ดบาทลูกค้าอันนี้เดี๋ยวไปแยกอีกรอบมึงเนอะเออ ถ้าเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ขยับขึ้นไปนิดนึงแล้วก็พวก oversize oversize ขยับไปอีกนิดนึงนะแม่นะประมาณนี้อันนี้เสื้อยืดอเมริกานะจ๊ะป้ายหมีลูกค้าป้ายหมีหนึ่งสามศูนย์นะคะป้ายหมีหนึ่งสามศูนย์เอางานกริบยิ่งกว่านี้ก็เป็นเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งได้เลยนะคะไม่เบอร์สองก็เบอร์หนึ่งได้เลยลูกค้านะคะราคา เท่าไหร่ทักทักสอบถามหลังบ้านเพื่อความชัวร์ นะคะเพื่อความชัวร์ได้เลยลูกค้า สอบถามรายการไหนหน้าไลฟ์คร่าวๆได้นะแอดพลอยพอถ้าจำได้เดี๋ยวตอบให้แม่ <laughs> ถ้าจำได้เดี๋ยวตอบให้ก่อนเลยนะเผื่อว่าหลังบ้านตอนนี้ไม่มีแอดมินเช็คให้อยู่อุ้ยตัวนี้สวยไปกิลเดน นี่ นะคะ ป้ายกิลเดนอุ้ยนี่เท่อิสเลิศอิสคิวสีชมพู สีชมพูลายสกรีนนะคะ มา ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เออเป็นป้ายอะไรฟุตหรอ
ป้าย เอ็ม แอล บี ค่ะแม่
เออ ยังกี้งานฮักงานหนัง ลูกค้าเสื้อหนังเสื้อวงอะไรอย่างเงี้ยเปิด เปิดเบอร์นี้แหละเปิดเบอร์สามพี่โอ้โห
ใครแม่ ไหน
เขาคือใครแป๊บหนึ่งนะมองไม่เห็นเออหนูดึงตึงๆสิ
อ่ะแม่
ใครอ่ะพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ฝรั่งคนเดียวที่เรารู้จัก อันนี้ The North Face ค่ะ ไซส์ใหญ่ดีมากเลยใหญ่ดีมากเลยรีวิวยังว่างนะคะ รีวิวยังว่างนะแม่นะอ่ะเห็นไหม Jurassic World ค่ะ Jurassic Park ก็ได้แหละภาค Park ยังไม่เป็น World ภาค Park ภาค Park อ่ะไปดูคอก่อนไปดูคอก่อน ไปดูคอไปดูคอ นะคะอันนี้เบอร์สามลูกค้าถ้าจะถูกใจสายลุ้นตัวเนี้ยถูกใจสายลุ้นแม่เอาไปเลย สองพันสามร้อย บาทนะคะ สองพันสามร้อย บาทแม่
มาก
It's cute นะคะถูกใจสายลุ้นแม่เอาลูกใหม่ไปลุ้นก็ได้นะคะเอาลูกใหม่ไปลุ้นได้เลยถ้ารู้สึกว่าแบบโอ้ยรีวิวยังแบบว่า ไม่ตะการตา
พอลิงอ่ะน่ารักด้วย
เออเนี่ยวินลายลายแบบ วินเทจวินเทจที่หมายถึงวินเทจแบบ so cute อะ
คิวมาก
วินเทจแบบ cute ๆไม่ได้วินเทจแบบดุดันมาก นะคะเอาไปลุ้นไปลุ้นนะแม่นะหรือว่าขายลงตลาดก็สามห้าสามตัวร้อยที่พลอยบอกสามห้าสามตัวร้อยห้าสิบตัวละห้าสิบขายเลยนะคะต้นทุนสิบเอ็ดบาทประมาณนี้ เว้ยล่วง
อันนี้ค่ะ
ต้นทุนสิบเอ็ดบาทค่ะแม่ต้นทุนสิบเอ็ดบาทนะอันนี้เบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งก็ กระเถิบขึ้นไปต้นทุนนะคะกระเถิบขึ้นไปแม่หรือว่างาน oversize นะใครจะเล่น oversize ล้วนก็ได้ oversize ล้วนก็มีนะคะหนึ่งสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล หนึ่งสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล ยังว่างไปไอไป F กันได้
ค่ะ สวย เก๋
เนี่ย
อีก ป้ายอะไรอ่ะ
ของกิลเด้น
อีเดน
กิลเด้นกิลเด้น
คิว
กิลเด้นลูกค้า นะคะใครชอบ F เลยหนึ่งสามศูนย์เบอร์สาม นะคะลูกค้า นี่ ข้างหลัง Harbor Island Harbor Island อันนี้อีก นะคะ ไอ้นี่ก็มาแล้วนะลูกค้า cotton ผู้หญิงที่ติดลินินเยอะๆอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่งปะรหัสหนึ่งสามสองหนึ่งบางพี่เออมาแล้ว
พี่พลอยมีลูกค้าถามว่ายืดขาวราคาเท่าไหร่คะไซส์อะไร
ยืดยืดขาวเป็นงานไซส์ปกตินะแม่ ยืดขาวเป็น นะคะไซส์ปกติเลยหนึ่งสามหนึ่งเดี๋ยวเช็คให้แป๊บหนึ่ง สี่พันเก้าแม่เสื้อยืดขาวล้วนนะขาวล้วนสี่พันเก้า นะคะ ยืดขาวล้วนสี่พันเก้าค่ะยืดดำล้วน ดำล้วนห้าพันห้า ดำล้วนเป็นราคาห้าพันห้านะแม่นะชอบขาวล้วนหรือดำล้วนไปเลยรีบไป F ขาวล้วนเหลือลูกเดียวนะแม่รีบเอานะ รีบเอานะแม่นะแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้เอามาเอาไม่ได้เอาก้อนมาให้ก้อนอยู่ในแถวก้อนอยู่ในแถวไม่มีคนรื้อให้พี่ <laughs> ไม่มีคนรื้อให้ อยู่ในแถวมันลึกมันลึก เออ นะคะลายสกินแบบว่า ปังๆนี่ เอ็น บี เอ ไนกี้บ่อ นี่ ไนกี้นะของไนกี้ นะคะ ที่เห็นนี่งาน Gildan ก็เยอะ Gildan ก็ออกไปตั้งเยอะลูกค้า Gildan สกรีนเก๋ๆอันนี้ยืดสีเบอร์สามลูกค้าอุ้ยแฟรงกิน Speedo นะคะ ยืดสีเบอร์สามก็เลิศแม่เน้นขายถูกบ้านพี่ไม่ได้ขายงานแพงอยู่แล้วสามห้า สามห้าสี่สิบว่าไปลูกค้าสามห้าสี่สิบว่าไป ประมาณเนี้ยพี่ขายไม่เกินห้าสิบแม่เล่นเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามได้เลยนะเล่นงานเบอร์สองเบอร์สามได้เลยราคาประหยัดจ้ะพี่ นะ cotton ชายก็พลอยก็เชียร์เบอร์สามนะสวย นะคะ เออ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ <coughs> Good Vibe อันนี้เป็นเสื้อแบบแฟชั่นแฟชั่น ของผู้หญิงก็มีของป้ายหมีอ่ะลูกค้าผู้หญิงก็มีนะผู้หญิงจะเป็นรหัสเออสองสามหนึ่งไหมเออประมาณนี้ยืดผู้หญิงยืดผู้หญิง oversize ก็มีค่ะยืดเสื้อยืดสาวอวบมีนะ หรือจะขยับมาเล่นเป็นงานชายเลยก็ได้พี่ขยับเล่นเป็นงานชายเลยก็ได้เพราะว่างานชายมันก็จะติดไซส์ใหญ่เยอะพี่ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง นะคะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนี่ นะคะหนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันมาจนถึงแบบว่าสุดทางแล้วนะแม่นะก้นกระสอบแล้วใครว่าโอเคเบอร์นี้เลิศราคาดีน่ารักราคาเท่าไหร่ สองพันสามร้อย กำลังดีไม่เวอร์เกินทุนสิบเอ็ดบาทแม่ขายสามสิบห้าได้เลิศเอาเลยค่ะหนึ่งสามศูนย์ดอกจันดอกจันแล้วก็เมื่อกี้นี้ sweater hood oversize นะคะก็ยังว่างนะอันนี้ Old Navy สกรีนทั้งตัวเลย hood oversize เมื่อกี้ก็ยังว่างคริสต์มาส เจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ยังว่าง ห้าพันห้าร้อย บาทหมดแล้วหมดเลยนะแม่นะอันนี้ top สิบนี่หมดแล้วก็คือหมดเลยนะแม่เจอกันอีกทีคริสต์มาสมาปีหน้าเลยอีกทีหนึ่ง
ถามว่าเปิดยืดดำไหมคะ
<laughs> ยืดดำเปิดไปแล้วแม่เพิ่งเปิดไปอาทิตย์ก่อนยืดดำเปิดไปแล้วอาทิตย์ก่อนลองขอดูรีวิวก่อนๆได้นะแม่นะวันนี้ไม่ได้เปิดแล้วลูกค้านะคะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สี่โมงยี่สิบห้า
โอเคเดี๋ยวหนูไปหางานมาไลฟ์สดให้เพิ่มอีกสักงานสองงานลูกค้าจริงๆมีอีกงานหนึ่งนะเสื้อยืดอะน่าเปิดเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ไหนเป็นงานเสื้อมัดย้อมมัดย้อมแบบย้อมมัดย้อมเดิมอ่ะแม่ไม่ใช่งานมัดย้อมใหม่อ่ะของอเมริกาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหาเวลามาทำรีวิวให้ใครอยากสั่งสินค้าตัวไหนนิ่มซี่เสงตัดรอบวันนี้สามทุ่มนะลูกค้าส่งของพรุ่งนี้นะคะให้ได้ของเร็วให้ได้ของไวทันขายก่อนติดวันหยุดก่อนปิดวันหยุดก่อนปลายเดือนธันวานะคะรีบสั่งสินค้าล่วงหน้ากันนะลูกค้าพออยากให้เลทไม่เกินประมาณวันที่ยี่สิบพี่เพราะว่าถ้าหลังยี่สิบแม่ติดไปอีกสักประมาณห้าวัน แม่ได้ของพอดี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทันขายก่อน ปีใหม่ แต่ถ้าสั่งหลังจากวันที่ ยี่สิบอะพลอยพลอยจะเริ่มแบบว่า พี่ได้ของทันเปล่าไม่รู้นะ เออ ตอนนี้รีบสั่งได้รีบสั่งเลยค่ะแม่ แล้วก็ฝากติดตามงานโปรโมชั่นประจำเดือนนี้ด้วย หลาย ๆ ตัวปรับราคาขึ้นหลาย ๆ ตัวปรับราคาลงเช็คราคาในเว็บไซต์ sabuyorder แล้วก็ลูกค้าที่จะมารับสินค้าหน้าร้านนะคะ ลูกค้าขาอาจจะรบกวนให้เช็ครายการสินค้าที่สนใจกันมาก่อนก่อนเข้ามาก็ได้หนู วันนี้ลูกค้ามาเสียเที่ยว สองสาม เจ้าเลยอ่ะของหมดไม่ได้เช็คมาก่อนนะคะโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า ห้า โทรครั้งแรกไม่ติดโทรย้ำได้เลยบางทีสายชนกันค่ะ มีเบอร์เดียวนะแม่นะ ใครอยากได้ของไวมาเอาเองหน้าร้าน sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองปักหมุดมาได้เลย โกดัง เจ็ด ซี ติดต่อที่นี่ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากที่มา ซี เอฟ ของหน้าไลฟ์สนใจตัวไหนตามไป เอฟ ย้อนหลังกันด้วย ไปแล้วแม่สวัสดีค่ะ